ในปัจจุบันนี้เนี่ยสังคมไทยเนี่ยเรามีปัญหาหลายปัญหามากมายก็คือ โดยเฉพาะปัญหาในสังคม ที่เกิดจากการขัดแย้งในครอบครัว โดยส่วนใหญ่แล้วสาเหตุการขัดแย้งในครอบครัวเนี่ยเกิดมาจาก สามีมีชู้นะคะ ซึ่งภรรยาหลายท่านเนี่ยคงไม่พอใจในพฤติกรรมของสามีที่ สามีจึง ในพฤติกรรมของสามีจึงทำให้เกิดปัญหาตามมาภายหลัง คือปัญหาหลาย ๆ อย่างมารวมกัน ค่ะ ยังไงนะคะ ตราบใดที่แมวยังมีสี่ขาเนี่ย ดิฉันขอยืนยัน นอนยัน ตะแคงยันโก้งโค้งยัน ยังไง มีหนึ่ง <laughs> แต่งหนึ่งดีกว่าแต่งสี่แน่นอนค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basically, I totally disagree with the debate. Is K boy good this story? He has highly responsibility and more justice. ก็ในเมื่อเขามีความสามารถที่จะดูแลภรรยาทั้งสี่คน และตามหลักศาสนาแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิด ผู้ที่มีภรรยาสี่คนเปรียบเสมือนดาบสองคม มันอาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียในการอยู่ร่วมกันอาจจะเกิดปัญหา แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดภรรยาทั้งสี่คนอยู่ร่วมกันได้ ด้วยความสามัคคีมันก็จะเกิดประโยชน์มากกว่า No. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm second speaker. Our topic is monogamy is better than polygamy. Right? I agree with this topic because แต่งงานหนึ่งแต่งงานหนึ่งดีกว่าแต่งงานสี่แน่นอนค่ะ ดียังไง ก็ example นี่คือหนังสือพิมพ์อาเซียนนิวนะคะ นี่ผู้หญิงสองคนกำลังทะเลาะกัน ก็เพราะว่าสามีเนี่ยไปมี ภรรยาอื่น ก็เลย สร้างความวุ่นวายอะไรเยอะแยะมากมาย
รุนแรงเกิน
สาเหตุนี้อ่ะก็เพราะว่าสามีเนี่ยไม่รู้จักพอ แต่งงานอะเพื่ออะไรเพื่อความสุขใช่ไหมคะ แล้วเราจะหาความทุกข์มาใส่ตัวทำไม ถ้ายังไม่กระจ่างพอดิฉันยังมีหลักฐานอีก This girl is herself because her husband many other
เงียบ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 
If you have many wives, it doesn't mean you are the perfect person. It is the person who did not find the true love. มีภรรยาหลายคนอย่าคิดว่าแน่ ก็แค่คนที่แพ้ที่หารักแท้ไม่เจอ Thank you.
Yeah, thank you, I think. ที่ไปบอกว่าภรรยาสองคนทะเลาะกันนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะที่ภรรยาสองคนทะเลาะกันเพราะอะไรอะคะเราก็ต้องหันกลับมาดูเราก่อนนะคะที่สามีไปมีภรรยาใหม่เพราะเราเองไม่ใช่หรอคะเพราะที่เราอยู่บ้านอยู่บ้านนี่อยู่ซกมกแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะพอออกไปนอกบ้านนี่แต่งหน้าซะเพื่อแบบไม่รู้จะออกไปให้ใครดูอ่ะแล้วแต่ไม่เป็นไรไม่แต่งในบ้านให้สามีดูนะคะ ตอนนี้อยู่ในบ้านซกมกแบบนี้สามีถึงไปหาเมียใหม่ แล้วก็การที่สามีมีเมียสี่นี่ก็ไม่ผิดนะคะบางทีฐานะเขาอาจจะไม่ดีแต่เพราะอะไรที่เขาถึงมีเมียสี่เพราะมันเกิดจากความรักและความรักเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ ถึงมันจะมีเลวร้ายมันก็มีทั้งความสุขที่เกิดขึ้นมามันก็คือมันทำให้เราได้เรียนรู้อ่ะสิ่งที่เลวร้ายเราก็เอามาปรับปรุงมาเป็นประสบการณ์เราว่าเราพอเรามีรักใหม่เราก็เอาสิ่งที่ผิดพลาดในรักเก่านี่ไปปรับปรุงในรักใหม่ของเราได้ มันไม่ผิดนะที่จะมีภรรยาสี่คน
It's so happy girl.
อ๋อและก็อีกอย่างนะคะไม่ใช่ว่าผู้ชายไม่รู้จักพอนะคะใช่ไหมผู้ชาย
The best friend.
ค่ะนะคะที่จากท่านฝ่ายค้านขึ้นมานะคะงั้นดิฉันขอถามท่านนะคะ ถ้าท่านเป็นภรรยาคนแรก และสามีของท่าน
เงียบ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 
ท่านจะรู้สึกยังไงล่ะคะท่านฝ่าย แล้วก็วันนี้นะคะ ดิฉันได้มีพจนานุกรม ที่มันหยิบ ราชบัญญัติยสถานนะคะ ได้ใจความกับคำว่าหลายใจนะคะ ไว้ว่า เป็นคนไม่ซื่อสัตย์ ท่านอ่านนะคะ หลอกลวง เป็นคนไม่ดี ไม่เอาไหน ใจโลเล ไม่รู้จักพอนะคะ เห็นไหมคะ ขนาดพจนานุกรมยังมีเลยค่ะ ว่าหลายใจนี่ไม่ดียังไง ทำไมท่านไม่อ่านดูบ้างล่ะคะ ก็วันนี้นะคะ ดิฉันได้มี example music มาให้ท่านได้ฟังนะคะ เกี่ยวกับความหลายใจ และสุดท้ายนะคะ ดิฉันขอสรุปสั้นๆว่า In the conclusion, however, I better that one love is much better. Again นะคะ I better I believe that one love is much better. ตราบใดนะคะ ที่แมวยังเดินสี่ขา ดิฉันขอยืนยัน ตะแคงยัน นอนยัน โก้งโค้งยันเลยว่า แต่งหนึ่งดีกว่าแต่งสี่ แน่นอนค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมโอเค Thank you โอเค โอเค ที่พูดว่าผู้ชายหลายใจ ผู้ชายอาจจะไม่ได้หลายใจ แต่ด้วยความที่ว่าเขาสงสารผู้หญิงว่า อยู่เดียวดายบนโลกนี้มันยังไงอ่ะอยู่เดียวดายเราเคยใช่ไหมอ่ะอยู่คนเดียวมันน่าเบื่อใช่ไหมอ่ะ แล้วบางทีความไม่มันอาจจะไม่ได้เกิดที่ความเจ้าชู้แต่มันอาจจะเกิดที่ความสงสาร และที่บอกว่าผู้ชายโลเลมันอาจจะไม่ได้โลเลตลอด มันอาจจะไม่ได้โลเลทุกคนแต่ เราลองสะท้อนเห็นตัวเองว่า she can have many baby if life have no baby the second wife can get a baby and then ก็ อาจจะไม่แน่เราอ่ะอาจจะให้ความสุขกับเขาไม่ได้ เราอาจจะให้ลูกกับเขาไม่ได้ เราอาจจะให้ลูกที่ว่ามาเลี้ยงเราในอนาคตในตอนที่ว่าเราแก่ไม่ได้ แล้วก็อย่างท่านนาบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเนี่ยว่า เขาไม่ได้สอน the boy ให้เจ้าชู้แต่เขาสอน the boy ให้มีความสงสารกับผู้หญิง อย่างเช่นลองมองดูว่าในวันนี้ผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชายขนาดในห้องนี้ก็ยังสะท้อนให้เห็นได้ชัดเลยว่าผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชายลองคุณหันไปมองสิผู้ชายกี่คนและผู้หญิงกี่คนโอเค thank you.
เอานะคะ ขอพูดสกอมค่ะ นะ จากที่แรกมันเล็กดีนะแต่ว่า ผู้ชายนี่มันไม่ได้ไว้ใจมันสงสารผู้หญิงใช่ไหม เราถามนะว่ามันนี่เป็นผู้หญิงไหมเป็นผู้หญิงใช่ไหมถ้าผู้ชายสงสารผู้หญิงพนันมัดตอนนู้พอมันยังสามีนี่มันจะมีหลายมันจะยอมให้สามีมันนี่ยังหลายคนเหรอ เราถามดิ ถึงพันผืนนะคะ ดิฉันก็ขอยืนยันนอนยันตะแคงยันเลยค่ะ แตงดึงนี่มันแตงดีว่าแตงซีแน่นอน confirm 1,000,000%
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I ขอ stand ยัน sleep ยัน or sit ยัน I strong agree that man should marry with four. Why? Because ถ้าสมมุติว่า you พยายามที่จะให้ผู้ชาย marry woman one people มันยากมากที่ woman ทุกคนจะมีคู่ครองกันหมด obviously. Now as we know, amount of men has decreased. See and this has the number of sister has more than brother.
การที่คุณไม่เปิดใจให้กว้างว่าให้เขาอะรักเราข้างเดียว คุณจะยอมขึ้นคานหรือว่าคุณจะยอมให้เขามีสี่คน โอเค First one is darling, the first one is the is prophet. รักแรกวะรักแรกคนแรกคือที่รักคนที่สองคือกำไร Okay, thank you.
Dia ada.